สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bosso Gaming นะครับวันนี้เราจะมาฆ่าบอส CEO กันอีกรอบหนึ่งนะครับโอเควันนี้เรามากันแค่2คนนะไม่รู้ว่าจะมีใครมาแจมหรือเปล่าคฤหาสน์เปิดแล้วดูดิ มี2คนว่ะเฮ้ย จะไหวหรือเปล่านะหลานซิน เฮ้ยเหมือนมีคนมาว่ะใช่ปะ เฮ้ยมันมาทางนี้ว่ะ เฮ้ยมันมาหลานซิน โอ้มันขับเครื่องบินมาเลยนะไอ้นั่นอะเห็นไหมเห็นไหม
ว้าวโคตรเกย์เลยพี่โคตรเกย์เลยพี่
มาหนึ่งคนพอดีเลย ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมันจอดว่ะ
มันจอดทำไม
มันเหมือนจอดเอา airdrop ครับผมว่าไอเดีย
มันมาหรือเปล่า มันไม่มา เฮ้ย มันเกะกะ
เฮ้ยมันบินไปไหน
มันบินอย่างเร็ว
มันบินกลับละโอ้โหอย่างไวอ่ะมันน่าจะขับเครื่องบินเจ็ตนะไอ้นั่นอ่ะ โอเคครับ2คนก็2คนวะเฮ้ยมา เอา
เดี๋ยวผมทำบั๊กเอง
ลุยก็ลุย
ผมทำบั๊กเอง
โอเค
มาดูสิ
มันชอบหลุดอะอย่าขยับเลย หลานไม่ต้องยิงอะไรเลยนะเดี๋ยวอายิงเอง
โอ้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 
เฮ้ยระวัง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 โอ้โหเกือบตายนะหลาน
โอ้อย่าเบียดอย่าเบียด อย่าเบียด อย่าเบียดฉันนะโซ่ เอ้ยแกรอฉันแป๊บนึง
ฉันนำร่องมาก่อน
ไปร้อนเลือดเต็ม
เลเซอร์มันแรงมากเลยตรงเนี้ย มาแล้วจะซีโอบะ
CEO สคอชชัสกบิสกบิ
ไกลมากเลยนะที่แกจะมาหยุดฉัน ก่อนหน้านี้เราเคยปะมือกันมาก่อนคราวนี้แกคิดว่าจะสู้ฉันได้หรือไง
ใช่ฉันจะสู้แกได้
สู้ได้แน่นอนเพราะไม่มีซาโดซาโดมันแค่เป็นตัวถ่วงเรา
ตรวจ
งั้นก็เจอลูกน้องฉันไปหน่อยละกัน ลูกน้องฉันก็มีลูกน้องฉันก็มีไปยืนหลังกำแพงเลยลูกน้อง มาพร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
Skibidi dop dop เย็บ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  Skibidi ยอบยอบเย็บเย็บครับ Skibidi dop ยอบเย็บเย็บครับ เจอลูกน้องฉันตัวเดียวไป เจอลูกน้องฉันตัวเดียวไป อะไรอะไรทำไรทำไร ทำไรครับทำไรปิดเหรอปิดก็โดนปิดก็โดนโดนเจาะสมองไปแกโดนเจาะสมองไปแกโดนเจาะสมองไปแกเลือดลดรัวๆเลยสินะ เลือดลดรัวๆเลยสินะ เรียกลูกน้องมาเหรอเรียกลูกน้องมาเหรอ อุ๊ย เรียกลูกน้องมาโอ้โห มันก็ ปิดเกินปิดเกินเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อะไรฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ โอ้โหลูกน้องมันอย่างเยอะครับถ้าหลุดมาที่ตายตายห่า โอ้โหชิบหายแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ
โคตรหลุดมาโคตรเยอะ
ชิบหายแล้วครับโอ้โห
คือต้องมี3 คนขึ้นไปอ่ะ
มันหลุดได้ไง
แล้วมีคนมาทำบั๊กแล้วช่วยกันยิงอ่ะ
ไม่ทันวะเฮ้ย มันหลุดได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
มันเยอะเกินใช่ไหมโอเคเรามาแก้ตัวอีกรอบหนึ่งวันนี้เราพากะปิปลาร้ามาด้วยนะครับ
กับปลาร้า
ไม่ใช่จะมาทานกับข้าวนะแต่ว่าเขาชื่อว่ากะปิปลาร้านะครับนี่ครับ เป็นตัวอะไรเนี่ยแฮมสเตอร์เหรอแฮมสเตอร์เดินได้
คาบิบาร่าครับ
รอฉันด้วยพวกแก ทำไมฉันนิ่งไปนานเลยวะ ฮึบ ฮึบฮึบ
อุ้ยคาปิบาร่าหันตูดดูสิคาปิบาร่าหันตูด
ฮึบ กะปิปลาร้า
มาคาปิบาร่า ฉันทำบั๊กเองนะ
โอเค
ฉันคือ Skibidi Toilet
กะปิปลาร้า แกต้องช่วยฉันยิงนะรู้ไหมกะปิปลาร้า
ดอมดอม ไม่เข้าใจ
ฉันยังไม่เคยเห็นแกใช้ปืนเลย
กะปิปลาร้ามันใช้ shotgun หรือไม่ก็ AK โอเคครับผมเล่นไฟ ระวังนะ
อย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน
ไปตรงนี้ตรงนี้ นะครับ ใน เฮ้ยใครโดนวะไอ้กะปิปลาร้า
<laughs> กะปิปลาร้าเกือบตาย
ไอ้กะปิปลาร้ามึงไม่รีเลือดอ่ะ
โอเคไป
ไงมันรีเลือด
เอาละเอาละวะเอาละวะ CEO เจอแก๊ง3คนฉันหน่อยแก๊ง3ชาไปหน่อย วันนี้ชายต้องไปว่าเอากะปิปลาร้ามากินกับข้าวแทนนะ
ชาโด
ยูฮูยูฮู มา โดนฉันแน่แบบเนี้ย โดนฉันแน่ มาไม่ต้องพูดมาก
อุ้ยกะปิปลาร้าไปทำวะ
เราช่วยกันงั้นเราช่วยกันเอายัง
Skibidi Skibidi Toilet
ซิกดี้ดับดับไป สองคนยิงหัวยิงหัว
มีเลือดโคตรเยอะ
โอ้โหอย่างไวอย่างไวอย่างไว อย่างไวอย่างไวครับอย่างไวครับจ่อๆเลยครับจ่อๆเลยครับพี่จ่อๆเลยครับพี่
เลย
จ่อๆเลยครับ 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 กับพี่วาระยืนนิ่ง ตายตาย
ตายแน่นอน
ยิงตายเรียบร้อยโอ้โห easy ว่ะเฮ้ยสามคนนี้มัน easy ว่ะมันหนีไปแล้ว ได้อะไรมาดู
เฮ้ยยิงมันยิงมัน
โอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ มันเยอะเยอะว่ะ โอ้เดี๋ยว อย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลยครับ
อุ้ยจะตายจะตาย
อุ้ยอุ้ย อย่างเยอะเลยครับ กะปิปลาร้าตายเหรอ่ะ
แต่กะปิปลาร้าก็ได้
โอเค โอเคดีมากแล้วเราต้องไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ยไม่เคยรอดตายมาถึงตรงนี้นะ มันให้ไปไหนเนี่ย
ตามมาเลยผมรู้ทัน
อุ้ยนี่คือห้อง CEO มันเหรอ นี่คือหุ่นมันเหรอแกจะมาขัดขวางการปล้นคฤหาสน์ของฉันไม่ได้นะ ตายยัง
ตายละตายละมา
โอเคไป อันนี้เป็นการซ้อมมือเฉยๆนะ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อครับ
เอ๊ ได้เงิน13,000
CEO ต้องตาย CEO ต้องตาย CEO ต้องตายจำไว้ รู้ไหม Skibidi Toilet
CEO ต้องตาย CEO ต้องตาย CEO ต้องตาย CEO ต้องตาย
รู้ไหมกะปิคาระ โอเคเราไปคือทีมที่ดีที่สุดเข้ามาในออฟฟิศเรียบร้อย โอเค ทางขวาแล้วก็ตรงหน้า <laughs> อย่าเบียดกัน ข้างหน้าข้างหน้าตรงหน้าโอเค คือเก้าอี้แล้วก็ทางซ้ายโอเคเรียบร้อยอย่างรวดเร็วเราคือทีมที่ดีที่สุดเจ้า CEO
ปาสกีบุรีปาสกีบุรีปาสกีบุรี
ยังไม่เข็ดหลาบหรือไงอ่ะเจ้า CEO หน้าโง่ ยูฮูยูฮู
ฮัลโหลอัสเวเอเลียนอิทูมาแฮ
ฉันอยากได้ pod วะอะไรนะอะไร pod นะชื่ออะไร
เอ็กซ์เคปบอท
Escape pod
เอ็กซ์เคปบอท
Escape bot
แน่จริงเก่งก็ยิง
ไปก่อนอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะ เดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆมันเลยจ่อหัวมันเลย เอายัง
กิบดี้
Skibidi
เอาด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดชิบหายชิบหาย
เฮ้ยมันลุ้น เพื่อนเบ็ดมาขยับเพื่อนเบ็ดมาขยับ
ชิบหายละชิบหายละเดี๋ยวก่อนนะชิบหายละ เยอะเกินดูครับโอ้โหอย่างเยอะครับ
เอาไหมเอาไหม
เข้ามาในวงว่ะ
เอาบอลยิงตาย
ไอ้ยังไม่สู้ได้วะเราต้องเอาใหม่ครับเราเป็นทีมที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะแพ้สักกี่ทีไปลุยทุกคน ครั้งนี้แกทำให้ติดนะเมื่อกี้มันเป็นความผิดของแกรู้ไหมครับพี่บ้า <laughs> ทำตามมิบมิบ มาทำหน้าทำตามมิบมิบ ไปเหมือนเดิมอยู่ไกลๆหน่อยอยู่ไกลๆหน่อย เอายัง
3 2 1 กีบี
เฮ้ยมันบังเลยว่ะ เออได้มาใกล้ๆใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย หัวเล็งหัวเล็งหัว เล็งหัวครับเล็งหัวครับเล็งหัวครับ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวโดนบล็อกเดี๋ยวโดนบล็อก สี่ตัวทำไมมันไปดูกันได้ปะฮะ เออมาเรียกลูกน้องมาอีกทีเรียกน้องมาอีกที เฮ้ยเรามันเยอะว่ะเร็ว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 หน่อยเร็วหน่อย เร็วหน่อยเร็วหน่อยไปไหนไปไหนไปไหน จะตายแล้วจะตายแล้วโอเค
ยิงมันยิงมัน
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เฮ้ย สุ่มของได้อะไรไม่รู้ครับแต่จะตายแล้วครับตอนนี้
เลือดไหล จะได้
เฮ้ยอุ้ยทำไมผมยิงไม่ออกวะ
ได้อย่าง
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอัดเจ้า CEO อีกรอบหนึ่งวันนี้ผมปลอมตัวเป็นตำรวจนะตำรวจ แต่ไม่มีหนวด นะครับ มาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่าคาบิบาร่าทำให้ดีนะรู้ไหมเจ้าคาบิบาร่า มาลุยกัน ทุกคน เชื่อมันจะจับ CEO เอง ซ้ายซ้าย แล้วก็ขวาขวาขวา แล้วก็ตามฉันมา อู้ใครโดนวะ
อู้ ใครนี่ใครนี่
ฉันเองฉันเกือบตาย
ก่อน
ไปคาบิบาร่าทำงานของแกซะ อยู่ไกลก่อนอยู่ไกลก่อน
3 2 1
Skibidi มา Skibidi Skibidi
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย จอหัวไปคมๆไปครับ จอหัวคมไปครับไปครับ300มันหนีไปใกล้ๆไปใกล้ๆ จอหัวคมไปครับครึ่งหลอดครับอีกนิดนึงจะครึ่งหลอดแล้ววะ เฮ้ยประตูปิดประตูปิดกูหวาดเสียวเหลือเกินกูหวาดเสียวเหลือเกินตรงนั้นนะ นิดนึงนิดนึงคาบิบาร่าทำดีมากคาบิบาร่าทำเนียนต่อไป คาบิบาร่าแม่งหิวคาบิบาร่าแม่งหิว
โอเคหมดที่เหลือ
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะอย่าหลุดนะมันหลุดแล้วเร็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 ว
มาแล้วโอ้ย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขับอีบาลา
คาบิบาร่าจะตายโอ้โหมาละ
โอ้
ได้อะไรวะ ดูนะครับตายละตายแน่นอนอะได้อะไร ได้ล้อว่ะ อันนี้อีกละไอ้
โหได้สปอยเลอร์มา
ทำไมได้ซ้ำวะ
ได้ไปได้สปอยเลอร์มา
ได้ซ้ำแบบทุกคนโอ้โห โอเคครับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Bosso Gaming ด้วยนะครับนี่ครับ โอเคคาบิบาร่าบ๊ายบายหน่อย